นะครับก็จะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่รถแม่บ้านนะครับ ก็แบตของเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับเซลล์ทั้งหมดนะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เป็นแบตกดนะครับ ก็ น้ำหนักอยู่ที่เกือบ ยี่สิบ โลเลยนะครับ สี่ก้อนนี้นะครับ อย่างน้อยก้อนละ ห้า โลนะครับ นะฮะ ก็ทีนี้จะมาเปลี่ยนเป็นลิเธียมนะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ห้า แอมป์นะฮะ นี่ครับก้อนเล็กๆนะครับ เบาๆนะครับ นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จากหนักๆนะครับ มาเหลือแค่นี้นะครับ อ่าว่าจะวิ่งได้ เท่ากับแบต กด สิบสอง แอมป์ไหมครับ อันนี้ ห้า แอมป์นะครับ อันนี้ สิบสอง นะครับ สิบแปด นะครับ ต่างกันเยอะนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนออกไปนะฮะ ก็ไม่ใช้นะครับ ก็การใช้งานตัวนี้มัน น้อยมากนะครับ ก็แบตพวกนี้ใช้ประมาณไม่เกิน หก เดือนนะครับ รู้สึกว่าเริ่มไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ใช้ได้นานนะครับ หลายปีทีเดียวนะครับ ถึงเล็กนะครับ แต่ก็แรงกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับ นะครับ มาดูกันนะครับ ถอดสายนะครับก็คือถอดนี่นะครับออกนะครับ นะครับถอดแบตนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือแบตเดิมนะครับ คือแบต แบตกดนะครับเขาเขาจะวางเต็มหมดเลยนะครับ เต็มตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะอัปเกรดนะครับ จะให้มันวิ่งนานๆนะครับ ใส่สักยี่สิบแอมป์นะครับ สบายนะครับ ตรงนี้นะครับ คือ ที่วางใหญ่มากนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ งบยังไม่มีนะครับ ก็ใส่แค่นี้ก่อนนะครับ ห้า แอมป์นะครับ เล็กๆนะครับ วางตรงไหนก็ได้นะครับ คือนะฮะ เนี่ยฮะ นะครับ เหลือพื้นที่เยอะแยะนะครับ จะเอากล่องมาวางก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้กล่องเดิมมันอยู่นะครับ กล่องเดิมนะครับ กล่อง สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ นะมาลองดูกันนะครับ แล้วผมทำ ปลั๊กเสียบนะครับ คือแบบนี้นะครับ เวลาถอดแบตออกได้นะครับ อ่า ก็ เวลาเก็บแบตนะครับ ก็คือ เก็บ แบบนี้นะครับ ก็คือ เอา วางลงไปนะครับ แล้วก็เอาโฟมนะครับ ดันนะครับ ดันไว้นะครับ ดันไม่ให้มัน เลื่อนไปไหนนะครับ ดันไว้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ นะครับ ดันไม่ให้มันโยกนะครับ นี่นะครับ ก็แน่นนะครับ แน่นปึ๊กนะครับ นะฮะ ก็พื้นที่ก็ว่างเยอะนะครับ ก็เอาไว้อัปเกรด อีกนะครับ ถ้ามีงบนะครับ สามารถอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้ก็ วิ่งได้ประมาณ สิบกิโลได้นะครับ สิบกิโลนะครับ ต่อชาร์จนะครับ เล็กๆนะฮะ แบตเดิมมันนะครับ ตอนนี้วิ่งได้ไม่เกิน สามกิโลหมดแล้วนะครับ แบตกดนะครับ หนักก็หนักนะครับ อันนี้ทำให้เบาลงด้วยนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ เวลามีปัญหาก็ ถอดออกไปได้นะครับ ไปซ่อมได้ หรือว่าไป ชาร์จข้างนอกก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็ชาร์จในรถปกตินะครับ นะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็หาอะไรมาวางนะครับ วางดันไม่ให้มันกระแทกกระเยื่อนนะครับ แล้วก็สามารถ เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ครับ นะฮะ เสียบขั้วเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับ เปลี่ยนแบตนะฮะ แล้วก็ นะ เปิดกุญแจได้เลยนะครับ นะฮะ วิ่งเลยนะครับ บิดก็วิ่งเลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้วิ่งนะครับ แรงออกตัวดีนะครับ แรงออกตัวดีมากนะครับ นะครับ มา ปิดนะครับ ผมจะปิดแล้วนะครับ ผมจะลองให้ดูนะครับ